สวัสดีครับ ทริปนี้นะครับก็เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ อยู่แถวแถว วัดยกบัตรนะครับ ถ้าดูใน Google Map ก็เป็นร้านอาหารคลองกกนะครับคลองเส้นนี้ ก็คลองไม่ใหญ่ครับคลองเล็กๆแต่ว่า ปลาค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาหมอสีคางดำนะฮะ90%เหมือนเคยนะครับคลองย่านนี้ก็เป็นปลาหมอสีคางดำ แต่ก็ยังมีปลานิลไซส์สวยๆยังอยู่นะครับคลองนี้ ยังมีปลานิลไซส์สวยให้เห็นอยู่นะครับไซส์ก็ฝ่ามือครับ อยู่ที่ว่าวันไหนจะเข้าหรือไม่เข้าเท่านั้นเองวันนี้ผมมีโอกาสได้ มาที่นี่นะครับ เหมือนจะไกลนะครับไม่ไกลครับหมายนี้คลองนี้ เป็นคลองที่อยู่แถวบ้านเลยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะ ริมถนนแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลอง คลองนี้อยู่แถวบ้านผมนะครับก็ไม่ไกลมากครับรถออกจากบ้านมาประมาณสัก2กิโล ไม่เกิน3กิโลเมตรนะครับ ก็มาถึงหมายแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ย้อนไปเมื่อประมาณสัก5ปีที่แล้วที่ผ่านมาประมาณปี60 2560ผมหัดตกชิงหลิวครั้งแรก และซื้อทุ่นดอกแรกราคา25บาทตาไก่ นะครับ แล้วก็มาใช้คลองนี้แหละครับ หัดตกนะหัดตั้งทุ่นหัด อ่านอาการทุ่นก็คือคลองบริเวณนี้ ถ้าย้อน ความรู้สึกไปเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกประหม่า มีความรู้สึกกังวล กับการอ่านอาการทุ่นนะครับ หลังจากได้เริ่มรู้จักกับการตกชิงหลิวมา ได้ประมาณสัก 2-3 เดือน ผมก็เริ่มหัดซื้อทุ่นหัดซื้อ เขาเรียกไงไม่ได้หัดซื้อสิ เริ่มซื้อทุ่น ซื้อ stopper ซื้อตัวเสียบทุ่นนะตะกั่วลูกหมุน เริ่มแรกครับไม่ได้เพียบพร้อม ไปทุกอย่างอุ๊ย อย่าคุยไปตกไปแล้วกันเนาะ ผมตกไม้นี้ไม้ที่4ละ ตั้งตกเป็นบาลานซ์แตะ2ขอครับ ระยะ30 ทูแพ็ค เดี๋ยวคุยไปตกไปกัน กินถ้ากินอุ้ยอุ้ยมีไซส์อุ้ย อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวดูความงามของคันทูแพ็คก่อนอย่าเพิ่งหลุดนะ เกี่ยวหางมาครับ เกี่ยวหางมา โอ้โห ดูไซส์สิ ดูไซส์ดูไซส์ เราต่อเลยฮะ ย้อนไปเมื่อตอนนั้นเนี่ยก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็ไม่ได้เพียบพร้อมครับก็เหมือนคนหัดตกปลาใหม่ๆนะครับคันผมจำได้ผมซื้อราคาประมาณ250 บาท เป็นคันสไลด์คันไฟเบอร์ครับคันชิงหลิวไฟเบอร์ คันแบบ เขาเรียกไงปัจจุบันนี้มีขายอยู่นะคันแบบนั้นน่ะ ที่คนเฒ่าคนแก่ชอบซื้อมาใช้หยกปลาช่อน เกี่ยวล่อปลาช่อนนะครับด้ามกระบองอ่ะ ซื้อคันแบบนั้นใช้ ก็ราคาประมาณ250 บาทรู้สึกว่าจะเป็น คันระยะ36แต่เอามาวัดจริงๆดึงตลับเมตรแล้วมันอยู่ที่34ไม่ใช่36ก็ใช้คันแบบนั้นหัดตกทุนราคา25 บาท มีความประหม่ามีความกังวลในการ ตั้งทุ่นนะครับแต่งตะกั่วไม่เป็นตั้งไม่เป็นอ่านอาการไม่ถูก นะ ก็หลบมุมอยู่ในป่าตรงนี้แหละ คือตกแทบจะทุกวันเลยคือในป่าตรงนี้ เมื่อก่อนในสมัยก่อนไม่มีใครมาตกนะ ไม่มีใครมาตก มีอยู่นะคนหนึ่งมาจากสามพรานผมจำชื่อได้ชื่อน้าเอ น้าเอแกอยู่สามพราน แกขับรถผ่านไม่เห็นผมนั่งตกพอดี อุ๊ยปลากินอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ยปลานิล โอ้ยปลานิลปลานิล อ่ะมีปลานิลด้วย คือน้าเอแกขี่รถ มอไซค์เป็นเว็บนะแล้วก็มีอุปกรณ์ผูกท้ายมาเต็มเลย ไม่เห็นผมนั่งตกแล้วก็จอดถามนะตรงนี้ตกได้เหรอ ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้ผมก็ตกตรงนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วอาทิตย์2อาทิตย์ไม่เห็นมีใครมาไล่ผมเลย นะเขาก็เลย ขอนั่งข้างๆ ก็เลยได้คุยกัน นะได้คุยกัน ได้ เขาเรียกไงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตอนนั้นก็กังวลนะ อายเขา อายเขา <laughs> อายตรงนี้ว่าเราอ่านอาการทุ่นไม่เป็น เราอ่านอาการทุ่นไม่เป็นเลยอ่ะคือนั่งทั้งวันอ่ะผมได้ปลากลับบ้านตัว2ตัวเอง นะ ได้ประมาณตัว2ตัวทุกวันอ่ะทั้งที่มาตกตั้งแต่เช้านะคืออาการทุ่นอ่ะยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดทั้งวันอุ้ยไปแล้ว เข้าปลา เข้าปลาไปแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตตักปลาก่อนปลาซุกปลา ออกมานี่ออกมานี่ หลุดไปแล้ว โอ้สายดีด้วย ก็คือ ทุ่นน่ะ ยุกยิกยุกยิกทั้งวันเลยครับแต่ผมวัดไม่โดนวัดไม่เป็น อ่านอาการทุ่นไม่ได้ก็ได้ปลากลับบ้านตัว2ตัวเท่านั้นเอง จน น้าเอแก บอกว่านะลองเปิดใน YouTube ดูสิ วิธีตั้งทุ่นไม้ตายวิธีตั้งทุ่น balance การแต่งตะกั่ว การเลือกทุ่นทรงทุ่นต่างๆเนี่ยแกแนะนำให้ผมเปิดดู YouTube แล้วเขาก็หยิบกล่องทุ่นขึ้นมา ซึ่งในกล่องเขาก็มีทุ่นหลากหลายรูปทรงตามที่ผมจำได้นะ ภาพยังจำอยู่เลย แล้วแกก็ส่งทุ่น ให้ผมดอกหนึ่งเป็นทรงลักบี้ วัสดุน่าจะเป็นไม้เบลซ่า นะ ไม้เบลซ่า ทุ่นก็มีความยาวตอนนั้นจำได้ว่า42เซนติเมตรตั้งแต่ปลายหางถึงปลายขา42เซนซึ่งเป็นทุ่นจีนอะทุ่นสไตล์จีนอะ ปัจจุบันที่ผมมารู้จักแล้วนะปัจจุบันเนี้ยอ๋อทุ่นที่เขาเคยให้มานั่นคือทุ่นสไตล์จีน เป็นทุ่นยาวมากทุ่นน้ำลึก ให้มาดอกหนึ่ง ผมก็รับเอาไว้ก็ได้เป็นทุ่นตกชิงหลิว ดีๆ ดีที่สุดในตอนนั้นที่ผม มีอยู่และได้มา ก็เก็บใส่กล่องอย่างดีเลยก็แทบจะไม่ได้ใช้เลย ก็นั่งไปคุยไปก็ ได้ปลากันน้าเอกเขาก็ได้เหมือนกันนะ ได้ตัว2ตัว แล้วเขาก็มองทุ่นผมด้วยเขาบอกทุ่นน้าหลอน ผมก็ไม่เข้าใจคำว่าทุ่นหลอนไปอย่างไรหรอก น้าก็บอกว่าเอาขึ้นมาอย่าแต่งตะกั่วกันใหม่ ก็ส่งตะกั่ว ส่งกรรไกรให้เขาค่อยๆขีบตะกั่วให้ก็เป็นตอนนั้นตั้งเป็นไม้ตาย เป็นไม้ตายคือวันนั้นได้ปลาเยอะสุดแหละ หลังจากที่น้าเขาแต่งตะกั่วให้ผมนะ วันนั้นได้เยอะสุดเลย6ตัวปกติได้ตัวหนึ่งหรือ2ตัวกลับบ้าน วันนั้นได้6ตัวดีใจมากปลานิลล้วนๆเลยสมัยก่อนคางดำยังเขาเรียกยังไงยังไม่ระบาด ยังไม่เยอะ เหมือนปัจจุบันนี้เดี๋ยว สายติดกิ่งไม้อีกแล้ว สมัยก่อนมีแต่ปลานิลคลองเนี้ยปลานิลล้วนๆเลยไซส์2ตัวโล ตัวละ7ขีด8ขีดตัวละโล คือมีเยอะคลองนี้ มีตลอด ปัจจุบันคางดำระบาดก็หายไปหมดแล้วก็เหลือน้อยลง นั่นแหละครับเป็นที่มาที่ทำให้ผมเริ่มรู้จักการตั้งตกชิงหลิวไม้ตาย อาจจะเป็นด้วยน้าเอแกชี้ช่องทางน้าเอแกก็ไม่ได้สอนอะไรผม เยอะแยะนะเพราะว่า แกก็ตั้งใจตกปลาเหมือนกัน แกก็บอกว่าเพิ่งหัดเหมือนกัน เพิ่งหัดตกได้ประมาณสัก 2-3 เดือน ก็ต่างคนก็ต่างเป็นมือใหม่อะแต่ผมมาใหม่กว่าเขา ซึ่งเขาก็เรียนรู้การตั้งทุ่น ได้ มาพอสมควรแล้วแต่ผมซึ่งยังไม่รู้อะไรเลย แกก็ไม่ได้แนะนำอะไรผมได้มาก ก็อาศัยเปิดดูใน YouTube วิธีตั้งทุ่นไม้ตายกับบาลานซ์ หลังจากนั้นก็เริ่มขับรถหาซื้อทุ่น ซื้อลูกหมุนซื้อตะกั่วฟิวผมก็ไม่มีก็ต้องไปใช้ตะกั่วบัตรกี ในร้านราคา20 บาท เอามาใช้ นะพอตะกั่วฟิวผมไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน ก็เป็นที่มาในของคลองแห่งนี้ที่ผมมาหัดตกชิงหลิวครั้งแรก จนทุกวันนี้ผ่านมา5 ปี ผ่านมา5 ปีผมก็ขับรถมองตลอดนะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเวลามาธุระแถวนี้ก็จะมองตลอดรำลึกถึงตัวเองว่าเอ้ยแม่งเคยมาแอบอยู่ในป่าตกปลาไม่ให้ใครรู้อ่ะกลัว คนที่ตกชิงหลิวด้วยกันก็จะมองว่าไอ้นี่อ่อนว่ะไอ้นี่หัดว่ะ ไอ้นี่วัดปลายังไงวะเห็นวัดตั้งหลายทีแล้วก็ไม่โดนไอ้นี่หลอนว่ะไอ้นี่เป็นเปล่าวะ คือความคิดของเราตอนนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆซึ่งผมว่าน้าๆหลายคนก็คงไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอกเห็นคนหัดตกใหม่ๆ ก็อยากจะเข้าไปสอนเข้าไปอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความเราไม่กล้าที่จะไปถามใครอ่ะก็ มานั่งหลบอยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ในป่านี่แหละทุกวันทุกวันทุกวัน จน เริ่ม รู้ทักษะฝีมือ เรียกทักษะ ของชิงหลิวอะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยก็ซื้ออุปกรณ์ ทีละอย่างสองอย่างคือไม่ได้ซื้อแบบ เขาเรียกยังไงอะแบบโหทีเดียวเป็นชุดใหญ่เลยอะก็ค่อยๆซื้อ ที่วางคันน่ะเราวางคันก็เป็นของอลูมิเนียม ข้อต่อเป็นพลาสติกยืดได้อะน้าก็เคยเห็นนะอันละ100 กว่าบาทอะ แบบนั้นน่ะซื้อมาใช้นะปากกระดิน เก้าอี้หรือบัลลังก์อะไรก็ไม่มีหรอกก็ถังสี หรือไม่ก็ไปหาแผ่นโฟมมาลองนั่ง กับพื้น กระชังเองก็ไปซื้อ ราคาถูกๆมาใช้อะ ผมจะบอกให้นะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องกระชัง เดี๋ยวผมให้ดูกระชังใบนี้ กระชังใบนี้นะครับมันอยู่กับผมมา5 ปีแล้ว เป็นกระชังใบที่2ที่ผมซื้อมา ใบนี้ผมซื้อมา80 บาท80 บาทความยาว2 เมตร ความยาว2 เมตรปากกว้าง40 เซนตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องหรอก เผอิญขับรถไป แถวอัมพวานะไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอร้านขายอุปกรณ์ เขาแขวนอยู่ก็เลยลงไปถามเขาบอกว่า120 บาท แล้วผมวันนั้นซื้อทุ่นด้วยเป็นทุ่นจีนนี่แหละทุ่น ไม้บาซ่าซื้อทุ่นซื้อลูกหมุน เขาก็เลยลดให้ใบนี้เหลือ80 บาท เป็นใบที่2ใบแรกเป็นกระชังอวนเขียวๆอ่ะที่ เขาเอามาทำเองอ่ะ ซื้อมาตัดแล้วก็เอาเชือกร้อยทำเป็นกระชังแบบนั้นแหละแต่มันใบเล็ก เลยไม่ได้ใช้มาใช้ใบนี้ใบเดียว โอ้ยกินอีกแล้ว ซึ่ง มันอยู่กับผมมา5 ปีแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือไม่ถึง2 เมตรแล้วนะ ทั้งตูดนั้นขาดไปแล้วเพราะว่า ก็เลยกระชังแตกไง ได้ปลาเยอะเกินแล้วก็ยกขึ้น ตูดกระชังขาดไปข้อนึงไปป้องนึงก็เลยตัด ซ่อมแล้วก็หานู่นหานี่มาซ่อมมันให้มันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ก็ยังไม่ทิ้งครับใบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีกระชังราคาถูกๆนะใบละ300 400 500ดีๆมีขายอยู่ใน Lazada ใน Shopee ในเพจ Facebook ของกลุ่มประมูลชิงหลิวต่างๆนานา นะครับมีให้เลือกซื้อหลายสีสีส้มสีเขียวสีดำสีแดง แต่ใบนี้ผมก็ยังไม่ได้ทิ้ง ยังเก็บเอาไว้ตลอดนะครับ แล้ววันนี้ได้โอกาสเอาออกมาได้2ทริปแล้ว2ทริปแล้วครับหลังจาก5 ปี 4 ปีกว่าที่ไม่เคยได้ใช้ ก็เอาออกมา มีรอยปะรอยขาดเต็มไปหมดเลยแต่ผมก็เอาเชือกเอาด้าย เย็บจนมันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคุยไปเนาะ คุยไปตกปลาไปดีกว่าครับนะมัน ผมว่าในช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็มี ลีลาจังหวะการวัดปลาสนุกสนานปลาไซส์ใหญ่ๆสวยๆให้นะได้ดูผ่านตากันมาหลายๆช่อง นะครับของยูทูบเบอร์ช่องตกปลาหลายๆช่องก็ทำกัน สำหรับช่องผมนี่ก็อยากให้เป็นเน้นบรรยากาศพูดคุยกันมากกว่านะครับ โอ้ย ไซส์ยังสวยอ่ะ กินเบามาก ไซส์ดูไซส์ พอเสียหลักเลยเนี่ย คือแดดร้อนเนี่ย ลมบังแล้วมองอาการทุ่นไม่เห็น ขึ้นคันยาก โอ้โห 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 โอ้ยไซส์สวยดีนะไม่ได้มานานมาก คือหมายใกล้บ้านที่สุด ใกล้บ้านที่สุดไม่ถึง3 กิโลเลยขับรถประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้วตรงนี้ แต่ ดันด้นไปหาตกปลาไกลๆนู่นนะผมอะ โอ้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 ย โอ้ยดูไซส์หน่อยดิ เฮ้ยปลานิล โอ้ย เดี๋ยวตักก่อนตักก่อน จะหลุด ดูตัวหน่อย โอ้โหไซส์ สวยมาก เอา ลงไม่ลงกระชัง ไปนู่นแล้วไปเสียดายปลานิล โยนไม่ลงกระชัง โอ้ย อะไรเนี่ยอ้าวปลานิลเหมือนกันโอ้ยทิ้งตัวใหญ่เอาตัวเล็ก ทิ้งตัวใหญ่เอาตัวเล็ก โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูคัน เฮ้ย ขอดูหน่อย ปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหลุด ปลาแล้วติดลม ลมออกก่อนลมออกก่อน ปลาอะไร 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 โอ้โห ชักเกอร์ หลุดไปแล้วนะ ตอนนี้เปลี่ยน เป็นระยะ36แล้วครับ คือ30ปลากินดีมากเมื่อกี้ กินดีแต่ว่าชายป่าด้านขวามือผมเนี่ยปลามันชอบมุดเข้าไปแล้วผมงัดออกไม่ได้มันเป็นคันถูกแพ็คเวทมันอ่อน งัดออกหลุดหลายตัวเลย พอปลากินแล้วก็วิ่งเข้าป่าเข้าป่า เนี่ยฮะป่า นี่ไง ป่าเนี้ย นะครับ มุด โอ้ย ปลานิล เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไซโบไซโบอุ้ย สุดยอด นานแล้วที่ไม่ได้เห็นไซส์นี้ ขอบคุณวันดีๆ อากาศดีๆหมายดีๆ ที่ให้เราได้เจอไซส์นี้ โอ้โห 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 โบโบเลยครับคางดำ แจ่มจัด โอ้โห โอ้โหนางฟ้า นางฟ้าจริงๆ โอ้นางฟ้าจริงๆครับ แจ่ม โอ้ย คางดำ ติดหางมา โอ้หางเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย สวยอ่ะ สวยอ่ะ น่าจะเป็นปลาชักเกอร์ครับ ว่าแล้ว สายหน้าพังหมดแล้วมั้ง โอ้โห สับประหลาด สายหน้าถลอกหมดแล้วมั้ง กวนจน ไม่ไหว โอ้โห ไปอย่าให้ไปทุดง นู่นริมถนนนู่น ปลานิลไปไหนหมดเนาะ อุ้ยพูดถึงก็มาเลย โอ้โห อะไรอ่ะเหมือนได้ยิน ใส่ดีใส่ดี แจ่ม สายสวยมากครับเมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายไว้ ลืมกดบันทึก ไซส์ดีมาก จะ 5 โมงเย็นแล้วปลายังกินอยู่เลย มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ กับหมายใกล้ๆบ้านนะครับ ผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณ 3 ปีแล้ว คือขับรถผ่านแทบทุกวันครับ ขับรถผ่านแทบทุกวันแต่ไม่เคยลงมานั่งตกเลยประมาณ 3 ปีแล้ว วันนี้มาลองดูครับว่า จะกินไหมก็กิน เรื่อยๆครับทั้งวันหมายตรงนี้ก็มี นาที่ตกชิงหลิวแวะเวียนมานั่งกันประจำครับ ผมขับรถผ่านก็ไม่ได้ลงมาทักทาย ก็มีคนตกประจำอยู่แล้ว หมายที่นี่ข้อเสียคือแดดมันร้อนแล้วก็ส่องมาด้านนี้ครับเรามองทุ่นไม่เห็นแล้วก็เอาร่มบังไม่ได้ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าวันนี้ผมมาที่นี่ มันจะเป็นยังไง
I am not one to give second chances. You only got one life, take advantage. No, I will not sit by, I demand it. You cannot stop my drive, I command it. I just wanna make it right. I always
ก็พอได้ตัวพอสมควรนะครับวันนี้นะครับ ก็มีอุปสรรคในการตกปลาที่นี่หลาย ๆ อย่าง แต่ก็ต้องแก้ปัญหาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเพื่อให้เราได้ตกปลาได้ ฝากติดตาม เป็นเพื่อนกันนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณครับ
Down, 'cause I will never let me down. No, I will never let me.